การฝึกในระดับกองพัน ผู้บัญชาการเชื่อมั่นว่าเรามีความรู้ความสามารถ เพียงพอที่จะทำการรบ แต่การที่เราต้องออกมาอยู่ในสนาม เพื่อมาตรวจสอบ ในเรื่องของยุทโธปกรณ์ ยุทธวิธี ต่างๆว่ายังมีความพร้อมและเหมาะสมตามกาลเวลาหรือไม่ ดังนั้น นี่เป็นอีกจุดหนึ่ง หากไม่มีความพร้อมทางด้านองค์วัตถุ ก็นำไปแก้ไขปรับปรุงส่งซ่อมให้มีความพร้อม หาก วงยุทธวิธีหรือพื้นที่ในการปฏิบัติ มันไม่เหมาะสมแล้ว ก็นำมาเสนอเพื่อหาพื้นที่ ในการวางกำลังวางปืนใหม่ หวังว่าในการฝึกครั้งนี้เราคงจะได้ ยุทธวิธี องค์วัตถุ ที่มีความพร้อมเพิ่มมากขึ้น
ของนักเรียนหลักสูตรชั้นนายนาวาสอง
ได้ไหมวันนี้ได้ป่ะ
อยู่ครับ
เป็นไงบ้าง